สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวสัญจรขณะนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่เฮือนแม่ธัญญาตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เราออกจากกรุงเทพก็ประมาณสองทุ่มจุดแรกที่เรามาถึงเลย พระธาตุลำปางหลวงค่ะ
ใช่ตีสามครึ่งกับมุมที่แปลกตาออกไปในเวลากลางคืน พระธาตุลำปางหลวงนี่มีสปอตไลท์อาบฉาบตัวพระธาตุอยู่ ก็คิดดูสิครับ ลำปางหลวงตีสามครึ่งคิดว่าเราได้นอนกันไหม
ช่วงตีห้าตีห้าครึ่งเราก็ไปที่พระธาตุดอยคำกันไปช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีคนนี่แหละค่ะ
เราไปรอพระอาทิตย์ขึ้นกันตรงนั้นชมเมืองเชียงใหม่แหมวันนี้เรารู้สึกเราจะค่อนข้างจะเป็นสาย
ไป วันนี้เราใส่บุญค่ะ
สายบุญนะปกติเทาๆวันนี้ดูขาวๆยังไงไม่รู้เลยอากาศพยายามเรากินข้าวเสร็จเราไปวัดอะไรนะแม่จ๋า
ที่วัดพระสิงห์ก็จะมีพระพุทธสิหิงค์คนก็จะนิยมมากราบไหว้
อ่าพระพุทธสีหิงเนี่ยก็ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารลายคำด้วย ก็ซึ่งเป็นพระวิหารเก่าแก่ที่สร้างมานานและหลายร้อยปี
อ่าเรากลับมาที่เฮือนแม่ธัญญาอยากจะถ่ายบรรยากาศในห้องพักให้ดูเข้ามาเนี่ยทุกคนก็เอากระเป๋าวางถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดอะไรกันโคมความโคมคามมันก็เลยรกนิดนึงเลยไม่ได้ถ่ายค่ะ
คือ ใช่ครับ แต่ที่พักน่ารักดีนะครับ ก็มีความเป็นส่วนตัวเงียบสงบแล้วก็อากาศดีมากๆเลย
ตื่นมากินโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
อ๋อเนี่ยแหละอาหารใต้ครับ แกงฮังเลนี้ แต่ถ้าอาหารเหนือจะเป็นแกงฮังเลเจ้า ก็จะมีนะครับแคบหมูไร้มันน้ำพริกหนุ่มต้ม
อะ
ไม่เป็นไร
ปลา ปลานิล
ไก่ทอดตะไคร้เขาใช้เวลาหมักสามชั่วโมง
อ้าวเหรอไม่ใช่ไก่เนื้อช้างเหรอเห็นมีงาด้วย ชุดผักลวกจิ้มนะครับ แกงฮังเลนี้
นี่เราบ่นอยากกินอยู่
มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามากินกันครับ
เห็นหิวเขาก็เลยเร่งทำอาหารให้
หิวข้าว เด็กหิวข้าว
เออสองคนนี้มาทำอะไรกันคะ
เก็บมะนาวค่ะ
ใช้มะนาวเหรอ เทียบกันหน้านิดนึงใกล้เคียงกันมากเลยสรุปมันไม่ใช่มะนาวใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกมันเป็นส้มโอ แต่มันขม
อืม
กินไม่อร่อยกินไม่ได้
อุตส่าห์มุดไปเด็ดมา
ครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นลงคาดว่าคืนนี้คงจะหนาวแน่ๆ อาบน้ำก็จะได้พักผ่อนรีแลกซ์กันแววแล้วนะว่าอาจจะ อยู่กันไม่ถึงเข้าดาว <laughs> เดินทางกลางคืนก็นอนไม่เต็มที่ แล้ววันนี้ก็เราก็เที่ยวกันอีกทั้งวัน ยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อพรุ่งนี้นะครับ
ที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่
กว่าจะออกมันก็คงจะเลยปีใหม่ไปแล้ว สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังแล้วกันนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
รับประทานอาหารเช้าเป็นกาแฟสดข้าวต้มหมูเห็ดหอมก็ไข่ลวกนะคะ
ไปครับ เราหิวแล้วครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมีสวนดอกไม้เยอะแยะสวนดอกไม้ของชุมชน แต่วันนี้เราแวะเข้ามาที่สวนลุงลน
อัตราค่าเข้าสวนคนละห้าสิบบาทก็มีพร้อมให้ด้วยตะกร้าดอกไม้มีร่มมีหมวกมีอะไรอย่างนี้นะคะเลือกหยิบใช้ได้มงกุฎดอกไม้แต่อันนี้จะต้องเสียเงินสามสิบบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในสวนกันนะคะ
เอามากันเด้อ มาเพจพ่อจ๋าแม่จ๋าเด้อ พาเที่ยวอุตลุด ไม่ค่ำไม่มืดไม่พาเข้าที่พัก ตามสไตล์พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว
อย่า อย่าถามโปรแกรมเออมันเจริญกว่าที่เราคิดอ่ะ
เข้าสู่ในเขตของตำบลเมืองคองแล้วนะครับ
บ้านเมืองคองบรรยากาศสวยๆ
ก็มาถึงที่พักที่เราจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่บ้านนอกฮอกควายเราจองเป็นบ้านโดมสองหลังหลังละหกคนไปชมข้างในห้องกันค่ะเป็นฟูกนอนทั้งหมดสามฟูกฟูกละสองคนห้องน้ำ
ว้าว ก็เป็นมุมจากระเบียงห้องพักท้องนากว้างใหญ่ แล้วก็ข้างหน้านั้นครับ ดอยหลวงเชียงดาวที่อยู่ตรงช่องเขานั้นสูงตระหง่านอยู่ รายล้อมไปด้วยเทือกเขาบริวารรอบๆ เมืองคองเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขา แต่ที่จะแน่ๆเลยคืนนี้ที่เราจะเจอกันก็คืออากาศเย็นแน่นอนครับ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วให้เข้ากับบรรยากาศพร้อมที่จะลงไปเดินเล่นถ่ายรูปกันแล้วนะคะ
ตาเอ
หมดจะไปถ่ายรูปหมดแต่โอเอ
ลงไปข้างล่างแล้ว แม่เรียกฉันมาอ่าหมูกระทะเยียวยาทุกสิ่งนะครับ ที่นี่ก็จะมีอาหารปิ่นโตหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ผมว่าหมูกระทะสุดยอดแล้วครับ
เอากล้วยไข่มีไหมอรุณสวัสดิ์ก็ตื่นกันตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าชมพระอาทิตย์ขึ้นจุดชมวิวเด่นทีวีเมื่อสามสิบปีก่อนนะช่วงนั้นเขาทรายกาแล็กซี่
อ๋อแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยเรา
แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยของเรานี่แหละ
แต่มาสมัยก่อนนะ สัญญาณทีวีมันก็ยังมาไม่ถึง
อืมสัญญาณทีวีมันไม่มีต้องไปหาจุดที่จะที่จะหาสัญญาณรับทีวีใช่ก็เลยขน
ที่รับสัญญาณได้ชัดๆ
ขนทีวีขนแบตเตอรี่ขึ้นมาตรงจุดชมวิวตรงนี้ชาวบ้านเนี่ยจะมารวมตัวกันเพื่อจะมานั่งดูทีวีตรงจุดนี้เพราะตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเดียวของเมืองคองที่มีสัญญาณ <laughs> ที่มีสัญญาณทีวี มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อนะคะว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้ว่าจุดชมวิวในทีวี
อืม อ๋อ ครับอย่างอย่างนี้นี่เองนะ
ใช่มันโรตีกล้วยไข่
กล้วยของกล้วยไข่หรือกล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยบอกไข่เลยกลายเป็นกล้วยไข่
ช่วงนี้ประมาณสิบโมงนะ
สิบโมงครึ่งเราก็จะเช็คเอาท์
ใช่จะแวะไหนมั่งไหม
ที่แพลนเอาไว้ก็จะมีบ้านนาเราใหม่
บ้าน ที่เรียกกันในบ้านระเบียงดาวนะ
ใช่ถ้าบอกว่าบ้านนาเราใหม่นี่คนอาจจะงงนะแต่ถ้าเกิดว่าบอกบ้านระเบียงดาวนี่คนก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะร้องอ๋อ
มาถึงที่ระเบียงดาวแล้วนะครับบ้านนาเราใหม่
เห็นดอยหลวงเชียงดาวเด่นตระหง่านอยู่ด้านหน้า
สูงที่สุด ในประเทศไทยเป็นอันดับที่สาม นะฮะรองจากอินทนนท์และดอยพระห่มปกนะครับ
ถึงห้องพักของเรากันแล้ว ที่บ้านต้นไม้แม่แมะไปดูห้องน้ำนะคะต้องมีการขึ้นบันไดกันนิดนึงนี่ห้องน้ำ เราไปดูตรงระเบียงกันนี่ อยู่ใกล้กับลำธารด้วยนะข้างล่างมีลำธารลงไปเดินเล่นได้ที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านชมจันทร์ที่นี่เขาก็มีบ้านหลายหลังเลือกได้นะคะว่าอยากจะอยู่บ้านหลังไหนเขาก็มีความโดดเด่นของแต่ละหลัง เปลี่ยนเสื้ออยู่เหรอ <laughs> ยากทำยาก อ๋ออันนี้ห้องน้ำเขาไม่ได้อยู่ในห้องอันนี้เขาอยู่ข้างนอก อ่ะห้องนี้ไม่มีระเบียงเหรอ
ไม่มี
ห้องน้ำต้องเดินลงบันไดไปนิดนึง
ด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นทางลงที่ เราไว้สันทนาการกันแล้วก็ข้างล่างก็ลงไปที่ลำธารได้ครับ ทางเจ้าหน้าที่ของที่พักมาแจ้งแล้วนะครับอาหารเย็นที่มีให้เราในเย็นนี้ จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ให้บริการตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มกิจกรรมที่บ้านต้นไม้แม่แม่ก็คือเราจะลงไปเดินเล่นที่ลำธารนี้ก็ได้ด้านนอกที่พักอีกก็คือจะเป็นชุมชนเดินชมวิถีชาวบ้านของชุมชนแม่แม่ศูนย์รวมจิตใจของชุมชนแม่แม่ด้วยก็คือที่วัดวัดแม่แม่เนี่ยเราก็ขึ้นไปไหว้พระทำบุญกันตอนเช้าก็จะมีกิจกรรม
ใช่
ทำบุญตักบาตรด้วย
ทำบุญตักบาตร
จะเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดการปาร์ตี้คืนนี้นะครับ
ปาร์ตี้สนุกหัวหน้าหน่วยต้องเริ่มก่อนครับ
<laughs> หัวหน้าเปิดแล้วครับ
อ๋อ น้ำเก๊กฮวย
ใช่
เปิดแล้วเปิดแล้วชนแก้วกาแฟหน่อยชนแก้วไปชน
ห้องเราไม่ใช่ทางผ่านนะ
ต้มมาต้มมาสูตรเดียวกับ
น้องน้องกำลังงงอยู่น้อง
ห้องเราไม่ใช่ทางผ่านนะ
ว่าทำไมจะต้องผ่านทางนี้ด้วยก็ไม่รู้
นี่มันลงทางนี้
น้อง น้องหาทางลงไม่เจอ
แล้วแล้วลงมายังไงอะอย่าบอกนะว่าโหน
โหนสลิงมา
โหนสลิงลงมา
ห้องเราไม่ใช่ทางผ่านที่ที่เธอจะเดินขึ้นห้องตัวเองแล้ว
อ๋อ มันทะลุตรงนี้ได้
อันนี้เราก็มาถึง ลำธารบริเวณหลังห้องพักเราแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลำธารธรรมชาติ ที่ไหลมาจากเชียงดาวเรานี่เองนะครับ บรรยากาศไม่น่าถ่ายรูปแล้ว น่าเก็บกล้องมากเลย ลงไปเล่นกันดีกว่าวะ
ไม่
ผมบรรยากาศก็จะแตกต่างจากที่เมืองคองจะเป็นลักษณะเป็นหมู่บ้านหุบเขา แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาแล้วก็มีสายน้ำหลักก็คือแม่น้ำคองที่ผ่าน ตัวตำบลเมืองคองนะครับ แต่ถ้าที่แม่แม้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะเหมือนเอ่อสไตล์ jungle ครับ ก็คือจะเป็น ลำธารป่าไม้ที่ หนาทึบ ให้ความร่มรื่นร่มเย็น แล้วก็มีลำธารเนี่ยเป็นสายน้ำหลัก ที่เรามาลงเล่นน้ำได้ด้วย
น้ำเย็นไหมเย็น
ลงมาลงมาเร็วข้างบนนะ
มาถ่ายรูปตรงนี้กัน
ท่าทางจะลงน้ำทั้งตัวไม่ไหวละ น้ำเย็นมาก
ขาจุ่มๆพอละกันนะ
จุ่มๆพอตอนนี้มีความรู้สึกว่าขาชาละ
ถอยลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้อ่าเอาก้อนลงมาอ่า
ยูขอช็อตเด็ดหน่อยวะ
กระเป๋ากระเป๋าวางข้างบนติดกระเป๋าอ่ะเออ
สองสาม โอเค ท่านต้นไม้ใหญ่ เราจะไปตักอาหารบุฟเฟ่กันด้านนู้นนะครับ
อ่ะพาไปเลย
กองไฟด้วยนะครับ เตรียมการแสดงไว้ยังครับ
ทำไมต้องเตรียม
เล่นรอบกองไฟ
ตรงนี้ครัวเดี๋ยวไปบอกเขาก่อนว่าจะใส่บาตรตรงนี้เจ็ดชุด
กระหล่ำนะครับ แล้วก็ แกงจืดเต้าหู้ผักกาดขาวไก่ทอดครับขึ้นมาเติม น้ำพริกผักลวกจิ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงตึกกลางนะครับ บ้านต้นไม้ใหญ่ จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่ง ด้านหลังของผมเนี้ยมันจะเป็นหุบเขาลงไปข้างล่าง ที่มีลำธารไหลอยู่เบื้องล่าง จะแวดล้อมไปด้วยป่า เป็นป่าดงดิบชื้น ก็คือจะเขียวตลอดทั้งปี อากาศจะเย็นความชุ่มชื้น แล้วก็มันก็เป็นประเภทหนึ่งของป่าฝนด้วย ก็จะมีฝนตกมีอะไรเงี้ย มันก็มีค่อนข้างจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน เป็นภูเขาสูง เพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างมีความหลากหลาย ในเรื่องของระบบนิเวศ ในเรื่องของอ่าธรรมชาติป่าไม้ แล้วก็ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่รอบๆของตัวอำเภอเชียงดาว หรือตัวรอบของดอยหลวงเชียงดาวนี่เลยครับ เพราะฉะนั้นจะจะมีที่ท่องเที่ยวมากมายมากๆ สี่วันสามคืน ที่เราได้ร่วมสนุกในทริปกันมา เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราก็จะต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวเราก็ขอจบทริปแห่งความประทับใจแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ เราสองคนพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ